Passion แบบอันที่หนึ่งแบบที่ไอ้รักมากที่สุด เป็นมวยไทยและ จิวจิตสุ มันไม่เกี่ยวกับ สมองหรือว่า logic มันเกี่ยวกับมันมันอัตโนมัติมัน feeling อะตอนอายุเก้าขวบคุณพ่อพาไอที่ลุมพินีและไอไอไอจำได้เลยขึ้นไปดูสนาม และทุกคนตะโกนอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็นักมวยแบบไอดูแบบโอ้โหแบบสวยมากสุดยอด ไอไปค่ายศิษย์ยอดธงไอจำได้วันแรก ไอต้องวิ่งสิบสองกิโล ถึงไอเกือบตาย <laughs> แล้วแล้วกลับมาแล้วโดดเชือกแล้วก็ เตะเป้าเล่นเชิงแล้วก็แบบนั้นแต่ ไออ้วกสองครั้งเพราะมัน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 ซ้อมหนักมาก แล้วก็ไอ ครั้งนี้แรกแต่ไอเตะกระสอบทรายนะทรายมันแบบเหมือนแบบมันแข็งมากอ่ะแต่แต่โอ้ยแบบเจ็บมากเจ็บมาก ขนาดแบบ ไอเจ็บหมดเลยเกือบตายแบบเจ็บแต่หัวใจมันรู้สึก อ๋อไอรักนี่มากว้าวไอไอรักมวยไทยจริงๆ ตอนอายุสิบเก้า ไอเขียนในฝันของไอแล้วก็ฝันอันนึงเป็นไออยากก่อสร้างค่ายมวย ที่จะช่วยนักมวย ช่วยเทรนเนอร์จริงใจช่วยให้เขาหนีความจนเพราะสิ่งที่เศร้ามากที่สุดมวยไทยโอเคเป็นมรดก ไทยมาจากมวยโบราณ สำหรับผมผมดูเขาเหมือนเหมือนแบบฮีโร่เพราะว่ามันเขาใช้เวลา นานเท่าไหร่ถึงแบบอยู่ตรงเป็น the best of the best แล้วก็คือแบบอยู่ต้องอดทนขนาดไหนอยู่ทรมานขนาดไหนถึงอยู่จะมีสำเร็จ อันนี้เรื่องราวผมตอนผมเด็กๆนะดูเรื่องราวนี้เป็นแบบฮีโร่และทำไมประเทศไทยเราทิ้ง ฮีโร่ของเรา อย่างนี้ ตอนผมอยู่ที่อเมริกาผมดู บริษัทกีฬา นี่เป็นบริษัทใหญ่เบ้อเริ่มเลย เอ็น บี เอ มูลค่าเป็น เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญ เอ็น เอฟ แอล เป็นแสนสองหมื่นล้านเหรียญไม่ใช่บาทนะเหรียญ แล้วก็ตอนผมดูเอเชียตอนนั้นเอเชียไม่มีบริษัทกีฬาระดับโลก และผมคิดว่าโอเคถ้าเกิดผมกลับไปที่เอเชียผมมีโอกาส ทำก่อสร้างบริษัทกีฬาใหญ่ที่สุดที่เอเชียแล้วก็ระดับโลกจริงๆ แต่ผมไม่ได้รู้ ผมเป็นความจริงพูดตรงๆผมโง่ถ้าเกิดผมรู้จริงๆอาจจะยากขนาดไหนผมไม่ทำ และตอนในไอคิด สิบสอง ปีที่ผ่าน ผมมีอุปสรรคเยอะ ผม พลาดหลายพันครั้ง ไม่ไม่รู้กี่ครั้ง แล้วก็ทรมาน สาม ปีแรกทรมานมาก เพราะพลาดหมดเลย ทุกคนอาจจะคิดว่า โอ้ ชาตรีไม่มีปัญหาแล้ววะเขาเป็นคนรวยแล้วมัน ไม่ทุกวันผมมีปัญหา ผมเป็นบริษัทใหญ่ทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ อยู่ต้องคิดมีปัญหาจากทุกประเทศผมมีปัญหา ปัญหาใหญ่ แต่ จากวันแรกนะ ผมดูนะ ผมทำมวยไทย สี่สิบ ปี โอเค อาจจะชกกับใครได้อะไรอาจจะชนะได้ แต่มวยไทยมันลึกมากกว่านั้น มวยไทยให้ผม ผมผมซ้อมแบบหลายพันชั่วโมง ผมเคยเป็นลูกศิษย์นักมวยครูมวย โค้ชแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นเป็น ซี อี โอ และมวยไทยให้ผมอะไร ให้ใจ คือแบบแข็งขึ้นแบบ ผมใช้สิ่งที่ไอเรียนจากมวยไทยในในใน career ในใน business ใจสู้แบบทุกฝันทุกอะไรทุกอุปสรรค ผมมีใจสู้ เพราะผมเรียนมวยไทย ผมอยากให้แรงบันดาลใจ ผมอยากให้ทุกคนพัฒนาขึ้นขึ้นด้วยกันกับเรื่องราวของ ONE ของฮีโร่ของ ONE แองเจลาลี กับ เมยามงกุจิตอนนั้นแองเจลาลีเป็นอายุ สิบเก้า และ ตอนนั้นทั่วโลกไม่ค่อยได้มี role model ผู้หญิงเอเชีย ผู้หญิงที่แบบเราดูแบบเป็นเป็นฮีโร่ตอนตอนเราใส่ fight นั้นเป็น main event และแฟนๆทั่วโลกด่าทำไม you จะให้ผู้หญิงเป็น main event และโดนด่า แต่ I รู้สึกดีใจมากเพราะว่า I จะโชว์เขาแล้วก็ I รู้ถ้าเกิดเรามีเด็กๆผู้หญิง ห้าขวบ แปดขวบ สิบขวบ เขาจะมองแองเจลาและเขาจะมีฝันใหญ่ขึ้นด้วย อันนี้เป็นเป้าหมายของ ONE เราจะช่วยเปลี่ยนความคิดทุกคน I อยากให้เรื่องราวแบบแองเจลลีกับเมยามากุจิจะให้แรงบันดาลใจผู้หญิง ตอนเราเขียน mission ของ ONE เป้าหมาย เป้าหมายลึกมากที่สุด มันไม่ใช่กำไรหรือว่าไม่ใช่ fight มันที่สุด ผมเขียน เราอยากก่อสร้างฮีโร่ ที่ให้แรงบันดาลใจแฟนๆทั่วโลก กับเรื่องราวของเขา เรื่องราวแบบที่ให้แรงบันดาลใจทุกคน อันนี้เป็นเป้าหมายของ ONE จากวันแรกเลย และสิ่งที่ ผมรู้สึกแบบดีใจมากคือแบบ สิบสอง ปีผ่าน เป้าเป้าหมายยังอยู่ และเรื่องราวมันออกมาเป็นจริง I มีเรื่องราวแบบกับแฟนๆ เพราะว่านักกีฬาด้วยแบบรถถังจะบอกว่าเขาเขา มีกตัญญูเยอะมาให้ผม เพราะว่า ONE ให้เขาหนีความจน The circle of life คือแบบ เราทำดีแต่ ได้ดีกลับมามันไม่ใช่ของหรือว่าเงินได้ดีกลับมาเป็นเป็นเป็น เรื่องราวความทรงจำที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ถ้าเกิด I ดูถ้าเกิด I ดู สิบสอง ปีผ่าน ผมรู้สึกโอเคดีใจและที่ที่เราพัฒนาขึ้นได้ แต่ถ้าเกิด I ดูอนาคต เรายังแบบเด็กๆห้าขวบอย่างนี้ เราจะเดินไกลกับไกลกับกว่านี้เยอะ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 และ I อยากจบปริญญาเอก ต้องมี จะอุปสรรคเยอะ <laughs> แล้วก็ฝันเยอะ แล้วก็เราต้องทำงานหนัก ถึงเราจะมีแบบสำเร็จสำหรับผมนะ ผมไม่นึกว่า I มีสำเร็จหรือว่า ONE เป็นบริษัทสำเร็จ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ I day one วันที่แรก โอเค ทุกวันเราเราเราจะแบบรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขแล้วก็มีแบบ passion หรือว่าอะไร เหมือนแบบถ้าเกิดเรามีความรักอันที่แรก เราจะรู้สึกว้าวเป็นมีแฟนแล้วว้าวแบบนี้ feeling อันนี้ เป็นคอนเซปต์ของ ONE I อยากให้ทุกคนมี feeling อย่างนี้ทุกวันตอนเราตื่นเช้า บางอีเวนต์นะแบบเรามีอีเวนต์ที่ Impact สามสี่อาทิตย์ก่อน ผมเดินและดูทุกคน หมื่นคน และผมคิดว่า ว้าว นี่เป็นความทรงจำแบบ ลึกมาก อันนี้เป็นครั้งที่แรกที่ ที่สำหรับ ONE นะ เจ็ดโมงเช้าขายตั๋วหมดเลย และ แฟนๆ เป็น passion แบบ เขารักนักมวยของเราฮีโร่ I แบบ I ยืนอย่างนั้นดูแบบ thank you แบบขอบคุณมากจากใจทุกคนแบบ ผมไม่ ผมอันนี้เป็นฝันกลายเป็นความจริง